โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ผม จีแคครับ ซึ่งวันนี้ก็อยู่ในเกมอ่า Rockman นะ ซึ่งก็เป็นแค่ให้ดูก่อนว่าทุกคนที่ชอบหรือเปล่าเกมแนวนี้นะ ซึ่งผมก็จะจะเล่นให้ดูแล้วก็คือมันว่างนะ ก็เลยมาโหลดเกม Rockman นะฮะ ก็เป็น Rockman ภาคที่หกนะ ก็ ก็ซึ่งตัวเกมจะเป็นอยู่ใน พี เอส Play นะ ซึ่งความจริงในวันนี้ผมจะมาสุ่ม เอ็ม ดี นะ แต่ว่า เอ้ย ผมในดาวน์โหลดมาทั้งทีก็ให้ทุกคนดูว่า เอ้ย เกมแนวนี้ทุกคนชอบหรือเปล่านะ เป็นเกมแนวผจญภัยนะ ก็ ก็สามารถบอกก็ได้ว่าชอบหรือเปล่านะ เกม Rockman นี้นะ ก็ นะ ก็สามารถไปเล่นได้นะ ก็โอเค งั้นก็มีประมาณแค่นี้แล้วกันนะ โอเค งั้นก็ไปสุ่ม เอ็ม ดี กันเลยดีกว่า เย้ ก็เราจะมาสุ่มหลายรอบเลยนะจริง โอเค เดี๋ยวก็ต้องมาตั้งตัวละครแบบทั้งตี้ก่อนเลยกันนะ ซึ่งผมก็จะมีคีโตดาบครูหลายตัวนะ ผมจะเอาตัวที่เป็น Underworld มาให้หมดนะ ซึ่งนี่นะ เรียบร้อยครับ ดาบแดง ดาบน้ำ ดาบน้ำเงิน แล้วก็ดาบ ดาบกรอบขี้นะ <laughs> ไม่ใช่ครับ ใครกินข้าวขออภัยครับ ก็โอเคครับนี่ครับ จะมีตู้ ตู้ที่หนึ่ง ตู้ที่สอง ตู้ที่สาม ตู้ที่สี่ครับ ซึ่งตู้นี้ผมจะเปิดด้วยนะกันนะ ผมจะเปิดรอบสุดท้ายนะ โอเค ก็เราจะมาลุ้นตู้ประจำวันกันก่อนหรือเปล่ากันนะ หรือตู้แบบปีๆหรือก่อน ตู้ประจำวันก่อนเนาะ เออ ก็จะมี เอ่อ ตู้ประจำวันจะมีธาตุ normal กับธาตุลมนะ ก็จะมาด้วยนะฮะ โอเค งั้นก็เราจากนี่ก็เลย สิบเอ็ด นะ โอเคห้าดาวนะผม ก็น่าจะเกลือนะ ไม่เคย ไม่เคยเหลือหรอกจริง นะ ตัวห้าดาวที่จะเป็นตัวของยุย โอเค เกลือเพิ่มอีกแล้ว เพิ่งใช้เกลือประมาณไม่นานมานี้เอง ไม่เกลือเพิ่มละ ต่อมาจะเป็นตู้ฟรีนะ ตู้ฟรีผมเปิด สิบเอ็ดไปแล้ว เอ้ย ผมขอออกเลยไง งั้นก็นี่เลย แปดนะ ได้ไหม ไม่ได้เลยนะผมรู้สึกว่าผมจะได้เกลือแน่ๆเลย รู้สึกว่านะ ชะตากรรมบอกให้บอกแล้ว น่าจะเกลือ ดูสภาพน่าจะเกลือนะ ตอนนี้ ดูสภาพผมจะน่าจะเกลือยับนะท่านผู้ชม หกดาวเยี่ยม โอ้โห สุดยอดเพิ่งมาตอนนี้ข้อเป็นคิริโตะ ถ้าจะดีมากข้อไม่ใช่ตัวซ้ำนะ เพราะว่าผมจะได้แรงได้มากกว่านี้นะฮะ ผมจะลดเวลาได้กว่านี้ แต่คือผมลองทำแล้วแบบอื่นๆนะ มันก็ไม่ได้นะ เพราะว่าผมก็ได้ลองหลายอย่างแล้ว ไม่ใช่ผมไม่ได้ลองนะ ผมลองหลายอย่างแล้ว อืม โอเค skip แล้วกัน ขอเป็นคิริโตะนะ มาอลิส โอ้โห my god โถ อะไรวะ เฮ้ย สองตัว เฮ้ย เย็ดแค่ขอเป็น คิโตะเย้สองตัว สองตัว สองตัว เหลืออาสนะช่างแม่งคุยสนแล้ว เย้ สองตัว my god โอ้โห thank you โอ้ my god โอ้โห แคปภาพแป๊บ โคตรสุขสันต์วันเกิด thank you มาก วันนี้คือวันดีมากนะ เอ้ย วันนี้วันดีนะผม เออ ตอนสิบโมงผมก็ได้สี่ตัวจากโทโฮลสโว นะ แล้วตอนนี้ผมก็ได้สองตัวมาอีกแล้ว เฮ้ย เป็นวันที่มันจะไหลจริงๆขนาดนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย คุ้มมาก thank you oh my god โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็มีชื่อ complete ครับผม yeah ก็ส่วนอาวุธอลิสนี่คือจะยังไง ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับผม <laughs> ก็ผมยังไม่รู้จะทำไงกับอาวุธอลิสอดีนะ ก็ ผมก็น่าจะแบบ เอ้ย ปล่อยดีกว่า ปล่อยมันก่อน แต่ว่าถ้าว่าจะอัพใครดี ผม ผมอัพสองตัวดีกว่า ให้เป็นเลเวลเก้าสิบนะ มาตรฐานคือเก้าสิบนะ เฮ้ย ไม่เท่แล้วอ่ะ เอ้ย เอาตีนี้ออก เฮ้ย แม่งได้โตะมาแบบ โอ้โห ไม่ก็อด โตะแม่งหมา สุดยอดนะ <laughs> อย่าเพิ่งชะล่าใจไป แล้วที่เหลือแม่งก็ ก็ไม่ได้เว้ย เชื่อไหม เชื่อไหม ทุกคนเชื่อไหม เย็ดแค่ดู ตาบาโซเทรียม แต่ดาบวันนี้ปัญหาคือไม่มีดาบแปลว่าเพิ่มมานาเลยนะ นี่เซ็งนะ ซึ่งเราก็นี่มีดาบลิสอยู่นะ ดาบของสเตเชียโซลุสก็ช่างแม่งนะ ไม่รู้ดาบเชี่ยอะไรดี โอเค ก็ เดี๋ยวผมค่อยหาวิธีการใส่แล้วกันนะ โอเค งั้นก็ ขอบคุณมากสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะ <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ ก็ บอกเลย โคตรฟิน โอ้ my god โอเค see you again next time goodbye ไว้เจอกันชาติหน้านะจ๊ะทุกคน บาย